วัดนี้เนี่ยติด1ใน8ของเอเชียมีคนผูกคอเสียชีวิตถึง12ศพด้วยกัน รายนี้เพิ่งจะสดๆร้อนๆเลยเขามาด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่รู้อะมาร้องโวยวายเอะอะลั่นเลยตะโกนบอกว่าจะเผาที่นี่ให้ราบเลยไม่กี่วันเขาก็มาผูกคอตายรอยเชือกยังอยู่เลยครับ มาที่เนี่ยเคยเจอเรื่องราวแปลกๆไหมพี่คิดว่าที่เนี่ยมีไหม
วิญญาณทั้งหลายเปรตอสุรกายทั้งหลายมี
รางวัลที่ 1 อยู่กับมังกรฟ้า 8 ใบ งวดต่อไปอาจเป็นคุณ เพียงซื้อลอตเตอรี่กับมังกรฟ้าปิ่นเกล้าซื้อขายลอตเตอรี่ออนไลน์ถูกกฎหมาย เพียง add ไลน์มาที่ Line @PINKLAO อย่าลืม at ข้างหน้าด้วยนะครับ
สวัสดีนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะผมนัดผีมาประจำการเป็นที่เรียบร้อยในคลิปนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาถ้าย้อนกลับไปเมื่อโอ้โหสมัยหลายร้อยปีเนี่ยอยุธยาเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยหรือว่าประเทศสยามนั่นเองนะวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่วัดกระชายเนี่ยพยายามหาข้อมูลฮะทางอินเทอร์เน็ตก็ดีทางหนังสือก็ดีไม่ค่อยมีข้อมูลที่ลงไว้จังหวะบังเอิญมากครับคุณผู้ชมหน้าวัดครับมีป้ายบอกอยู่ว่าวัดแห่งนี้สร้างขึ้นในสมัยไหนหรือว่ารูปแบบสถาปัตยกรรมเป็นแบบไหนวัดนี้เนี่ยสร้างอยู่นอกเกาะเมืองอยุธยาด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ก็ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดครับว่าสร้างเมื่อสมัยใดนะแต่ว่ามาปรากฏชื่อวัดกระชายในช่วงปลายสมัยกรุงศรีอยุธยาโดยเป็นสถานที่ที่สมเด็จพระนารายณ์นะครับให้นำตัวพระศรีศิลป์เนี่ยซึ่งเป็นคนที่ก่อขบฏเนี่ยนำร่างมาฝังไว้ที่วัดกระชายแห่งนี้แต่ไม่ทราบจุดแน่ชัดนะครับว่าอยู่ตรงไหนแล้วก็เชื่อว่าวัดกระชายแห่งนี้นะครับเมื่อสมัยก่อนเนี่ยสงครามเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่2เนี่ยทัพพม่าเนี่ยได้ยึดที่ตรงนี้เอาไว้เพื่อเป็นทัพในการไปโจมตีกรุงศรีอยุธยาซึ่งเห็นได้จากกำแพงวัดนะครับซึ่งจะหนากว่าที่อื่นถูกเปลี่ยนให้เป็นเหมือนกับที่รองรับข้าศึกรองรับกระสุนปืนใหญ่แล้วก็ตรงบริเวณแห่งนี้มีการขุดค้นพบไม่ว่าจะเป็นมีดหอกดาบทวนหรือว่าเป็นลูกกระสุนปืนใหญ่นั่นเองนะนั่นก็แสดงว่าเป็นสนับสนุนว่าวัดกระชายแห่งนี้เคยเป็นที่ตั้งทัพในการทำสงครามเนี่ยเมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยาครั้งที่2นู่นแหละแต่ประเด็นสำคัญที่เรามาที่วัดกระชายในวันนี้นะครับคืออยากจะบอกว่าวัดนี้เนี่ยติด1ใน8ของเอเชียจนทำให้รายการของเราเนี่ยต้องมาพิสูจน์ความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะเขามีเรื่องเล่าขานกันต่อๆมาว่าสถานที่แห่งนี้ครับมีคนผูกคอเสียชีวิตถึง12ศพด้วยกัน คุณผู้ชมไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงกับรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่ในคลิปนี้ครับ ตอนนี้เข้ามาอยู่ในบริเวณของวัดกระชายนะครับหรือวัดกระซ้ายนั่นเอง ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ผมได้บอกตำนานนะฮะที่ติดไว้ตรงหน้าปากทางเข้าเป็นที่เรียบร้อยในการมาเที่ยวในจังหวัดอยุธยาผมก็หาข้อมูลมาครับซึ่งข้อมูลนี่ครับเยอะมากรวมถึงมีแผนที่ว่าจุดไหนจุดไหนเป็นอะไรบ้างตำนานกล่าวขานมีหลายตำนานซึ่งเขาเรียกกันว่าตำนานนั่นเองครับนะฮะวัดแห่งนี้เนี่ยเป็นวัดประจำพระองค์ของสมเด็จพระเอกาทศรถหรือว่าเป็นพระอนุชาของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั่นเองครับท่านสนพระทัยแล้วก็ทำการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเป็นอย่างดีมากเลยแล้วก็สร้างวัดแห่งนี้ขึ้นมาเรียกว่าวัดเจ้าชายธรรมราชาครับพอหลังจากนั้นเขาก็เรียกเพี้ยนกันไปเพี้ยนกันไปเป็นวัดกระชายวัดกระชายวัดกระชายจนสุดท้ายและชาวบ้านแถวนี้ก็เรียกกันว่าวัดกระซ้ายนั่นเองวัดกระซ้ายแห่งนี้นะครับตามข้อมูลจากกรมศิลปากรแล้วก็เอกสารคำให้การของขุนหลวงหาวัดฉบับมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมธิราชถอดได้ความว่าวัดกระซ้ายไม่ทราบไม่ปรากฏหลักฐานที่แน่ชัดว่าสร้างขึ้นในสมัยใดแต่เขาเชื่อว่าสร้างขึ้นในตอนสมัยอยุธยาตอนต้นราวศตวรรษที่ 20 ถึง 21 ครับจากหลักฐานก็คือมีเจดีย์ทรงสูงก่ออิฐไม่สอปูนฐานแปดเหลี่ยมทรงระฆังคว่ำนั่นเอง แล้วก็มีการกล่าวกันอีกว่าในสมัยอยุธยาตอนปลายสมัยสมเด็จพระนารายณ์นะครับท่านทรงเหมือนกับประหารขบถนั่นคือหลานของสมเด็จพระนารายณ์เองแล้วก็เขาเชื่อว่าได้นำร่างเนี่ยมาฝังไว้ที่วัดกะซ้ายแห่งนี้จุดสถานที่เมื่อสักครู่ที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้นะครับที่มีเหมือนกับเป็นเนินดินขึ้นมาเขาเชื่อว่าจุดบริเวณนั้นเป็นจุดที่ฝังศพของขบถในยุคของสมเด็จพระนารายณ์นั่นเองและที่มาในวันนี้อย่างที่บอกคือตรงนี้นะฮะมันอยู่ห่างจากตัวเมืองพอสมควรเพราะอยู่นอกกำแพงเมืองผมเชื่อว่าตอนกลางคืนเนี่ยมันต้องเงียบแล้วก็วังเวงแน่นอนสิ่งที่เรามาคือที่นี่ติด1ใน8ของผมใช้คำว่าอะไรของความแปลกความน่าทึ่งคือที่นี่เนี่ยมีคนมาผูกคอเสียชีวิตถึง12ศพด้วยกัน ด้านหลังที่เราจะเดินไปตรงนี้นะครับมีคนมาผูกคอเสียชีวิตหรือผูกคอตายเนี่ยจำนวน5ศพถ้าผมดูตามแผนที่นะฮะนี่ผมปริ้นแผนที่มาด้วยนี่ตรงบริเวณนี้ตรงต้นไม้นี้ฮะอยู่ในบริเวณกำแพงวัดกะซ้ายแห่งนี้บริเวณต้นไม้ต้นนี้มีผู้เสียชีวิต1รายครับมาผูกอยู่ตรงนี้ครับรอยเชือกยังอยู่เลยครับนะถ้าคุณผู้ชมเห็นกล้องซูมเข้าไปนะครับอันนี้คือ1ศพแล้วนะแล้วห่างจากนี่ประมาณ20เมตรมีอีก3ศพครับด้านหลังไปดูฮะ นี่1ศพครับตรงนี้นะฮะแล้วก็ห่างกันไปประมาณ20เมตรเองนะฮะมีคนมาผูกคอจุดเดียวกัน3รายด้วยกันคือจุดบริเวณตรงนี้ครับแต่ไม่รู้ว่าผูกตรงไหนนะผมว่าน่าจะประมาณแถวๆนี้แล้วก็เถิบมาจากตรงนี้บริเวณใกล้เคียงกันเหมือนกันครับ อีก1รายด้วยกันคือรายนี้ชาวบ้านเขาบอกว่าเพิ่งจะสดๆร้อนๆเลยเป็นคนนับถือศาสนาอิสลามนะครับคือวันนั้นเนี่ยเขามาด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่รู้อ่ะมาร้องโวยวายเอะอะลั่นเลยครับแล้วก็เหมือนตะโกนบอกว่าจะเผาที่นี่ให้ราบเลยแล้วอยู่ๆหลังจากนั้นไม่กี่วันครับเขาก็มาผูกคอตายที่นี่ คือต้นไม้ต้นนี้ครับ มันเป็นเรื่องที่น่าแปลกครับว่าสถานที่เดียวในบริเวณวัดกะซ้ายหรือวัดกะชายแห่งนี้นะครับทำไมถึงมีคนมาผูกคอเสียชีวิตถึง12ศพด้วยกันผมไม่มีโอกาสที่จะไปตามหาญาติผู้เสียชีวิตนะครับข้อมูลด้านเดียวที่ได้มาก็คือส่วนใหญ่ที่เสียชีวิตจะมาจากเข้ามาขโมยสิ่งของในบริเวณวัดกะซ้ายแห่งนี้หรือในกลุ่มที่มาท้าทายหรือว่ากลุ่มที่ลองของนะกลุ่มที่ลองของ คุณผู้ชมลองดูสิฮะมีคู่รักที่มามีเซ็กกันด้วย2ศพวัยรุ่น1ศพแล้วก็หนุ่มมุสลิมอีก1ศพคำตอบมันอยู่ในตัวมันเองอยู่แล้วครับว่าการมามีเซ็กในเขตวัดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ผิดอยู่แล้วครับและยิ่งวัดแห่งนี้สร้างมาเป็นร้อยปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลณที่นี้เนี่ยคงไม่พอใจแน่นอนโอเคเราตัดเรื่องความเชื่อไปผมใช้คำนี้แล้วกันผมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยครึ่งๆแล้วกันนะผมมองว่า บางคนที่มาผูกคอตายณที่สถานที่แห่งนี้อาจจะมีเรื่องเครียดส่วนตัวหรือว่าปัญหาส่วนตัวทางบ้านอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่รู้นะครับก็เลยมาปลิดชีวิตที่วัดแห่งนี้เพราะว่าวัดแห่งนี้ตั้งอยู่บริเวณนอกเกาะเมืองไม่ได้มีบ้านชุมชนอยู่เลยเป็นทุ่งนาแล้วก็มีบ้านห่างออกไปไกลเหมือนกันครับมันเป็นที่สงบเงียบน่ากลัวด้วยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีก7ศพฮะว่าอยู่ตรงไหนบ้างตอนนี้ที่เราพามาคือด้านหลังสุดของวัดกะซ้ายแห่งนี้แล้วก็ในบริเวณนี้นะครับถ้ามากันก็ควรจะมากันช่วงเช้าๆหน่อยถึงช่วงเย็นประมาณสัก 4-5 โมงเย็นกำลังดีมาไหว้พระเจดีย์แห่งนี้ซึ่งถ้าดูจากตรงนี้นะครับด้านบนนะครับตั้งแต่เหลี่ยมๆนี่นะครับลงมาถึงด้านล่างเนี่ยกรมศิลปากรเนี่ยมาทำนุบำรุงเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าหลังจากขึ้นไปจากฐานแปดเหลี่ยมแล้วนะฮะไปถึงข้างบนยอดเลยนั่นคือของเดิมมาตั้งแต่โอ้โหประมาณ 200-300 ปีที่แล้วแล้วก็หลักฐานที่บอกว่าสมัยสงคราม กรุงศรีอยุธยาครั้งที่2นะครับเขาบอกว่าสถานที่แห่งนี้วัดกะซ้ายเป็นสถานที่ตั้งทัพของทัพพม่าดูจากกำแพงฮะกำแพงวัดจะหนาแล้วก็ใหญ่กว่ากำแพงวัดที่อยู่ในเขตอยุธยาแห่งนี้คุณผู้ชมดูสิผมว่ามีประมาณ2 เมตรครึ่งอะกำแพงอะหนามากคือเขากันกระสุนปืนใหญ่เพราะว่าปืนใหญ่ยิงเข้ามาเนี่ยหูกว่าจะพังเข้ามาได้เนี่ยต้องใช้ระยะเวลาหลายวันด้วยกันนะแล้วก็ทำเลที่ตั้งแห่งนี้รอบๆเนี่ยน่าจะเป็นคลองนะเมื่อสมัยก่อนนะครับ ลองดูฮะ และตอนนี้เราก็เดินมานอกบริเวณรั้วกำแพงของวัดกะซ้ายนะครับอีกหนึ่งจุดที่มีคนมาผูกคอเสียชีวิต1ศพนะครับแล้วเชื่อว่าอยู่ตรงนี้ครับหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยต้นไหนล่ะผมว่าเขาถูกถอนหรือถอนออกไปแล้วครับดูยังมีเศษซากของต้นไม้อยู่เลยครับเขามาผูกคอตายอยู่ตรงนี้ครับผมเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยชาวบ้านที่เป็นเจ้าของผืนนาผืนนี้ครับน่าจะมีความเชื่อแหละเนี่ยมีคนมาผูกคอตายในพื้นที่ของตัวเองอ่ะก็คงไม่อยากเอาต้นไม้นั้นไว้ก็เลยโค่นทิ้งไปเลยนะตอนนี้ก็เป็นซากไปแล้วนะตรงนี้อีก1ศพด้วยกันถ้าผมเดินมาตรงนี้เลยทุ่งนาตรงนี้ไปหน่อยจะมีคนผูกคอเสียชีวิตด้วยกันถึง3ศพเลยเนี่ยแถวนี้ครับ นี่ จุดจุดเดียวครับมีคนมาผูกคอตาย3ศพด้วยกันตรงนู้น1ศพซึ่งถอนต้นไม้ไปแล้ว แล้วก็ตรงนี้อีก3ศพคือจุดเดียวกัน3ศพนะครับต้นไม้ก็ยังคงอยู่ตรงนี้เปลี่ยนเป็นที่นงที่นั่งเป็นที่เรียบร้อยถัดจากตรงนี้ไปยังไม่หมดครับเป็นที่สุดท้ายที่มีคนมาผูกคอเสียชีวิต3ศพเช่นเดียวกันไปดูกันนะฮะตอนนี้ก็เหลือที่สุดท้ายจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของที่เรามาเมื่อสักครู่นี้3ศพนะครับชาวบ้านแถวนี้เขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อสมัยก่อนเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่นาหมดเลยแล้วก็ในการที่ชาวบ้านเดินมาตอนกลางค่ำกลางคืนนะครับจะเห็นเหมือนกับคนใส่ชุดขาวเป็นจำนวนมากเดินบนเถียงนาแล้วก็เดินเข้ามา วนรอบพระเจดีย์แห่งนี้นะครับเดินมาวนบางคนก็บอกว่าเห็นเป็นผู้ชายสูงวัยผมขาวแต่งชุดขาวนั่งอยู่ตามสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นตรงพระปรางแห่งนี้หรือว่าตรงสิ่งปรักหักพังในวัดกะซ้ายแห่งนี้นะครับตอนนี้ก็จะมีประชาชนหรือว่าชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนี้มานั่งสมาธิกันด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปขอสัมภาษณ์พี่เขาทางด้านนี้เราจะมาดูจุดสุดท้ายครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นจุดที่มีคนมาผูกคอเสียชีวิตจำนวน3ศพด้วยกันแล้วตรงนั้นก็เป็นจุดที่เป็นต้นของแม่ตะเคียนชาวบ้านแถวนี้ให้ความนับถือด้วยครับตรงนี้คือจุดสุดท้ายที่เราพาคุณผู้ชมมาชมกันนะฮะว่าเป็นที่ที่มีคนมาผูกคอเสียชีวิตตรงต้นตะเคียนต้นนี้ถึง3ศพด้วยกันเป็นสถานที่ที่ห่างไกลผู้คนแล้วก็สงบเงียบด้วยซ้ำไป นะครับตรงนี้คือจุดของ แม่ตะเคียนที่คนแถวนี้เคารพนับถือด้วยครับ ในการมานั่งปฏิบัติ
ครับ
ของพี่วิลาศเนี่ยในการมานั่งครั้งหนึ่งนานไหมครับ
ชั่วโมงกว่า
อยากจะถามพี่ในฐานะที่พี่เป็นคนที่ปฏิบัติธรรม
ครับ
นะครับแล้วก็มาสถานที่นี้บ่อยถ้าถามในมุมของความเชื่อแล้วกันพี่วิลาศมาที่เนี่ยเคยเจอเรื่องราวแปลกๆไหมครับพี่คิดว่าที่เนี่ยมีไหม
ที่นี่มีฮะมีวิญญาณทั้งหลายเทวดาหรือว่าเปรตอสุรกายทั้งหลายมีทุกที่และก็ที่นี่ที่มีเอาส่วนตัวที่มาเนี้ย
ครับ
เราตั้งใจมาให้มาแผ่เมตตา
ครับ
เราก็ได้สัมผัสจากขนลุกขนพองคือมีแต่ความปิติที่เขามารับพรจากเราคือเรามาเนี่ยเราตั้งใจมาไม่ควรลบหลู่แต่ถ้ามานุสติที่ไม่ดีแล้วมาลบหลู่ก็จะมีอันเป็นไป
เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เรามาในที่นี้ก็คือ ที่นี้ถูกติดเป็น1ใน8ของเอเชียที่มีคนมาฆ่าตัวตายเยอะที่สุด รวมทั้งหมดในบริเวณ12ศพด้วยกันตามที่พี่วิลาศบอกคือวัดแห่งนี้เป็นเหมือนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อก่อนแล้วกันพี่
ครับ
วิลาศเชื่อว่าทำไมเขาถึงต้องมาผูกคอที่นี่
มีความโลภความโกรธความหลงมีในสิ่งที่จะต้องการ
ครับ
สิ่งที่เขาต้องการอาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ในที่นี้
ครับ
ไม่ควรที่จะเอาไปในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะเขาก็มีอันเป็นไปแต่สิ่งที่เล่ามานะ
อืม
ก็ได้ยินแต่ข่าวเขาเล่ามา
อืม
แต่ตรงตัวนี้ก็ไม่ได้ศึกษาโดยละเอียดหรอกแต่มาปั๊บเนี่ยเราก็มีความปิติเราก็ได้สัมผัสว่าเขาสร้างไว้เรานุสติกราบไหว้ธรรมะที่นี่เราได้ทำให้เราเกิดปัญญาเปรียบเสมือนไฟฟ้าแรงสูงอย่างที่ว่าเลยอ๋อถ้าเรามาที่นี่เนี่ยถ้านุสติดีเนี่ยเราก็จะได้ในสิ่งที่ดี
ครับ ครับ
เร็วมากสูงมากแต่ถ้าเรามานุสติไม่ดีปั๊บเนี่ยอ๋อทำไมต้องมากันต้อง12 13ศพอย่างข่าวได้ยิน
ครับ
พอนุสติไม่ดีก็จะอันโทษแรงมากได้เปรียบเทียบสองอย่างเลย
คือพูดง่ายๆคิดไม่ดีเท่านั้นเอง
ถ้าคิดไม่ดี
ใช่พี่
มาไม่ดีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะที่ว่าเป็นสัมภเวสีอะไรต่างๆนะมีจริงทุกที่
นะฮะ ครับวันนี้ขอบคุณพี่วิลาศมากๆนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันและให้ความรู้ขอบพระคุณมากๆครับ
แหละ จ้ะจ้ะจ้ะสาธุ ใช่ สาธุสาธุครับสาธุ
และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลในคลิปวันนี้ที่ผมพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับที่วัดกระชายหรือว่าวัดกระซ้ายแห่งนี้นะครับอย่างที่บอกไปคือถ้าเรามองในเรื่องของความเชื่อสิ่งลี้ลับผมมองว่าทุกสถานที่เนี่ยมีเรื่องเล่าหมดแหละมีประสบการณ์มีประวัติมีคนดูแลสถานที่หมดแหละนะเพราะฉะนั้นไปที่ไหนไม่ควรลบหลู่ด้วยประการทั้งปวงครับทั้ง12ศพที่ตัดสินใจมาปลิดชีวิตจบชีวิตตัวเองณที่สถานที่แห่งนี้อาจจะมีเรื่องราวของเขามาก่อนหน้านั้นก็ได้ต่างกรรมต่างวาระกันแต่ว่าผมไม่อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยไปโทษสิ่งลี้ลับสิ่งที่มองไม่เห็นสักอย่างเดียวนะครับต้องใช้ดุลยพินิจแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปของรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่อย่าลืมนะครับไปที่ไหนก็แล้วแต่ไม่ควรไปหยิบจับสิ่งของกลับไปเป็นของตัวเองถ้าหยิบกลับไปไม่แน่คุณอาจจะได้ของแถมกลับไปบ้านด้วยวันนี้ผมณัฐผีต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีนะครับ <laughs>